เชิญที่จะร่วมพูดคุยในคืนนี้นะครับก็คือคุณดิเรกถึงฝั่งนะครับเป็นอดีตประธานคณะกรรมการสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปการเมืองและการศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูญของรัฐสภานะครับรวมทั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภาสายเลือกตั้งของจังหวัดนนทบุรีด้วยสวัสดีครับท่านครับขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ท่านผู้ชมยังคงแสดงความคิดเห็นได้เหมือนเช่นเคยนะครับศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง ห้า แล้วก็ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ประเด็นที่เราตั้งไว้ในคืนนี้แก้รัฐธรรมนูญรายมาตราดีหรือไม่อย่างไรหรือว่าจะสามารถที่จะทำได้โดยมีผลกระทบน้อยที่สุดได้หรือไม่อย่างไรนะครับ ท่านดิเรกในส่วนของท่านเองก็ได้เคยทำเรื่องของการพยายามที่จะ สร้างความสมานฉันท์นะครับในช่วงที่ผ่านมามีการรวมตัวกันมีการประชุมกันในส่วนของทั้งสมาชิกวุฒิสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและฝ่ายบริหารในครั้งนั้นซึ่งเป็นองค์กรของรัฐสภาที่ได้มีการตั้งคณะกรรมการชื่อว่าประธานกรรมการสมานฉันท์แห่งชาติอะไรก็ว่ากันไปนะครับศึกษาแล้วการแก้รัฐธรรมนูญสามารถที่จะนำไปสู่การขจัดความขัดแย้งสร้างความปรองดอง เราจะทำได้อย่างไรครับ
ครับในเรื่องของ การแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งกันนั้นเนี่ยนะครับที่เราได้เสนอแนวทางไว้ให้เนี่ย จริงๆแล้วก็เป้าหมายก็คือเพื่อขจัดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในขณะนั้นนั่นเอง
ครับ
นะครับต้องยอมรับว่า รัฐธรรมนูญปีห้าสิบเนี่ยเป็นที่มาของ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นทำให้เราแบ่งฝ่าย แบ่งพรรคแบ่งฝ่ายออกมาเป็นพวกๆกันอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับในขณะนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ อือฮึ
มันเป็นความหวาดวิตกของคนไทยทั้งประเทศ และก็เป็นความเครียดของทั้งรัฐบาล
ครับ
ทั้งรัฐสภา ว่าเราจะแก้ปัญหาบ้านเมืองกันอย่างไร
อือฮึ
นั่นนะก็ในที่สุดก็ตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์ขึ้นมา
ครับ
ซึ่งผมเองเป็นประธาน คู่กรณีทุกฝ่ายอะไรอยู่ในนี้หมดเป็นกรรมการร่วมกันนะครับ ในครั้งกันนั้นเนี่ยในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เราได้เสนอแนวทางเอาไว้ ให้ชัดเจนนะครับว่า ในเบื้องต้น เราควรแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรา
อืม
ซึ่งเราได้เสนอไว้ให้ว่า จะต้อง แก้ในหกประเด็นก่อน
ครับ
หกประเด็นที่พูดถึงนั้นเนี่ยหมายหมายถึงว่า ในที่ประชุมของคณะกรรมการสมานฉันท์นั้นเนี่ยเห็นพ้องยอมรับแล้วว่า เราต้องแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
นะครับและ
ที่ประชุมของคณะกรรมการสมานฉันท์เนี่ยจะเรียกว่ามีครบทุกฝ่ายนะฮะฝ่ายที่ ค้านฝ่ายสนับสนุนฝ่ายรัฐบาลฝ่ายต่างๆก็อยู่ในนั้นหมดเลย
จริงๆผมกลับเรียนอย่างนี้นะครับว่าผมพูดมาหลายครั้งแล้วว่าผมไม่อยากใช้คำว่าเสื้อสีอีกแต่ว่ามันก็จะต้องอดเท้าความให้เห็นไม่ได้ว่า
ครับ ครับ
คณะกรรมการชุดของผมที่เป็น เป็นประธานอยู่นั้นเนี่ย
ครับ
ประกอบด้วยคู่กรณีทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดงว่ากันเถอะ
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรานำเข้าสู่กระบวนการพิจารณาในเรื่องรัฐธรรมนูญกันแล้วเรายอมรับว่าตัวรัฐธรรมนูญคือที่มาความขัดแย้ง
อืม
พอย้อนไปเราจะเห็นชัดเจนว่าเมื่อรัฐบาลของท่านสมัครเข้าเข้ามาบริหารประเทศนั้นเนี่ยก่อนเข้ามาท่านได้ มีนโยบายชัดเจนว่าเข้าไปแล้วจะแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ
แต่พอมาเป็นรัฐบาลเสร็จเตรียมการจะแก้รัฐธรรมนูญเท่านั้นเอง เราก็เกิด
อืม
ผู้เห็นต่างออกมาประท้วง
ครับ
ลุกลามกันไปใหญ่โตจนกระทั่งไปถึงยึดทำเนียบยึดสนามบิน
อืม ครับ
ก็เหตุคือการแก้รัฐธรรมนูญ
อืมครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ ทางรัฐบาลทางประธานรัฐสภาประธานวุฒิสภาเนี่ยรวมกันพิจารณาแล้วว่า
ครับ
มันจำเป็นจะต้อง ต้องแก้ปัญหาตรงนี้
อืม
ซึ่งในเวลานั้นทุกคนยอมรับว่ารัฐธรรมนูญคือปัญหา
ครับ
ก็เลยคณะผมก็ได้ศึกษากันอย่างละเอียด ในที่สุดก็อย่างที่กราบเรียนว่า เราก็เสนอแนวทางแก้รายมาตราไว้ให้หกประเด็น
รายมาตราหก หก หก ประเด็นนี่คือ หก มาตราไหมครับ
หกมันมันหลายมาตราฮะกว่าหกมาตราเพราะว่า
อาครับหกประเด็นนี้จะรวมแล้วน่าจะเป็นมาตรา
หก หกประเด็นนั้นเนี่ยมันก็มี มีมาตราที่เกี่ยวข้องอยู่เยอะอยู่
อา ครับ
นะเช่นในหกประเด็นนั้นผมทบทวนนิดนึงนะครับ
อือฮึ
ความจริงก็พูดเรื่องนี้มาเยอะแล้วล่ะแต่ทบทวนให้เห็นว่า
ครับ
ทำไมมันจะโยงมาถึงสู่การแก้รายมาตราได้หรือไม่อย่างไรนะครับ
ครับ
ในหกประเด็นนั้นเนี่ยประเด็นแรกเลยเราเน้นไปที่มาตราสองสามเจ็ด
อืม เรื่องการยุบพรรค
เรื่องการยุบพรรคนะครับซึ่งผมพูดตลอดเวลาแล้วก็ชี้แจงมาตลอดเวลาว่า
ครับ
ในมาตราสองสามเจ็ดนั้นเนี่ยมันไม่เป็นธรรมต่อสังคม มันไม่เป็นธรรมกับผู้ปฏิบัติ เพราะว่าคนที่ไม่ได้กระทำความผิดนั้นเนี่ยมันต้องไปถูกลงโทษด้วย
อืม
นะผมก็ยกตัวอย่างมาทั้งในสภาทั้งใน
ครับ
ในที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า มันมันขัดกับหลักของการตรากฎหมาย
อืม ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นกฎหมายเนี่ยที่การตรากฎหมายเนี่ยก็คือ หนึ่งป้องกันไม่ให้คนทำความผิด ใช่ไหมฮะสองก็เอาคนทำความผิดมาลงโทษ ทีนี้มาตราสองสามเจ็ดเนี่ยคนที่ไม่ได้ทำความผิดก็กลับมาถูกลงโทษด้วย
อืม ครับ
มันขัดกับแล้วมันขัดกับหลักของสิทธิมนุษยชนและขัดกับรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกันเนี่ย
อืมครับอันนี้คือประเด็นหนึ่ง
ในมาตราสี่มาตราห้านี่ขัดกันอยู่แล้วนะฮะ
ครับ ครับ
ก็เลยเราก็มุ่งไปที่สองสามเจ็ดก่อน
อืม
นะฮะ
อะไรอีกครับ
ว่า
ในส่วนของ
ในในที่เราจะต้องแก้นะฮะ
ครับใช่ครับ
จากนั้นมาก็เป็นเรื่องของที่มาของสสนะครับในมาตราเก้าสิบสามถึงเก้าสิบเจ็ด
อืม ครับ
เห็นไหมมันหลายมาตรา
อืม
ก็มาที่มาของสวในมาตราหนึ่งร้อยสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปดเนี่ย
ที่มาของสสนี่คือในตอนนั้นเรามองว่าให้มาจากการเลือกตั้งแน่นอนอยู่แล้ว
อย่างนี้ครับ ตอนนั้นเราเลือกเป็นเขตใหญ่เขตหนึ่งมันหลายคน
อืม ครับ
นะฮะเราก็เสนอแนวทางว่าให้เลือกเป็นเขตเล็ก
ครับ
ก็คือเขตละหนึ่งคนเท่านั้นเองก็ไปแข่งกัน
อืม
ในที่สุดก็ แนวทางที่เราเสนอไว้ก็ถูกแก้ไขไปเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับ
ครับ ครับครับ
ก็มาถึงที่มาของสวสวในมาตราหนึ่งร้อยสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบแปด เราก็เสนอเอาไว้ว่า ให้มีสวมาจากการเลือกตั้งเท่านั้น
อืม ครับ
และจำนวนสองร้อยคน
ครับ
นั่นเราเสนอไว้ตอนนั้นนะครับในตอนเสนอนั้นเนี่ยก็มีการพูดคุยกันมากว่าเอาแล้วสวสรรหาที่เขาอยู่เนี่ยเราจะทำยังไง
อือฮึ ครับ
ผมก็พูดชัดเจนว่าสวสรรหาที่เขามีอยู่เราก็ให้เขาอยู่ไปครบวาระ
อืม ครับ
นะครับอยู่ไปจนครบวาระ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ พอครบวาระแล้วมันก็เข้าสู่ขบวนการ
การเลือกตั้งอ่า
เลือกตั้งสองร้อยคนตามแนวทางที่เราเสนอไว้
ใช่ครับ อ่า ครับอันนี้คือหลักมี
นะครับ
มีอะไรอื่นไหมครับที่อยากให้สรุปครับ
ครับ
เรื่องของไอ้หกประเด็นที่ว่าครับ
ทีนี้ จากนั้นมาก็เป็นเรื่องของมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบนึกออกไหมฮะมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบซึ่ง
เอ่อ ต้องเข้าสภาในเรื่องของสนธิสัญญา
การเซ็นสัญญาต่างๆเนี่ย
ครับ
ต้องขอความเห็นชอบจากรัฐสภาก่อน
อืม
ทำให้รัฐบาลทำงานยากมาก
ใช่ครับ
และทำให้รัฐบาลทำงานล่าช้าเนื่องจากว่า
อืม
บางอย่างในเชิงธุรกิจเนี่ยนะครับมันต้องชิงไหวชิงพริบกันอยู่
อืม ครับ
นะเพราะฉะนั้นการที่เราเอาเข้าสภาปั๊บกรอบที่เรามาพิจารณากันเนี่ยเขารู้กันหมดแหละ
อืม ครับ
แล้วไม่ใช่รู้ทั้งทั้งประเทศเราก็รู้กันทั้งโลก
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้สื่อเร็วนะฮะ
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ที่จะเป็นการได้เปรียบเขาหรือจะเป็นการทำโดยรัฐบาลตัดสินใจอย่างรวดเร็วทำไม่ได้
ครับ
ก็เลยเราเสนอให้แก้มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบแก้เพื่อให้รัฐบาลทำงานได้เต็มที่
อ่าครับ อ่า ครับอะไรอีกครับ
นะครับ แล้วก็มามาตราสองหกห้า
เรื่องของ
สองหกห้าเป็นเป็นเรื่องของการดำรงตำแหน่งทางการเมืองของของสสนั่นแหละครับ
ของ สสครับ อ่า
ก็คือในสองหกห้าเนี่ยสสเขาไม่สามารถที่จะไปเป็น ไปเป็นเลขานุการรัฐมนตรีได้
อืม
นึกภาพออกไหมฮะ
อืม ครับ
ตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีเนี่ย มันเป็นตำแหน่งทางการเมืองแต่นักการเมืองเป็นไม่ได้
อืม ครับ
มันก็แปลกดีนะครับซึ่งในอดีตเขาเขาเป็นได้อยู่
อ่า ครับ ครับ
เราก็เลยเสนอแนวทางนี้ว่าให้แก้เสียให้สสเขาได้เป็นเป็นได้
อืม อืม
และสุดท้ายคือมาตราสองหกหกอันนี้เรื่องสำคัญเลย
อืม ครับ
นะครับสองหกหกนั้นเนี่ยเขาห้ามไม่ให้นักการเมืองเข้าไปก้าวก่ายงานของข้าราชการประจำ
อืม ครับ
นะฮะ ตรงนี้เองเป็นประเด็นที่ที่พี่น้องประชาชนนั้นเขา เขาเขา
ผิดหวังในตัวสส
ต่อว่าต่อขานมากเขาผิดหวังมากเพราะอะไร
อ่าว่าช่วยเขาไม่ได้
อะไรทราบไหมครับ
ครับ
การทำงานของราชการเนี่ย ทั้งเจ็ดสิบกว่าจังหวัดเนี่ยนะครับ มันก็มีหน่วยงานราชการอยู่ในพื้นที่เพื่อดูแลประชาชนนี้มาก หน่วยงานราชการบางบางหน่วยหรือว่าคนซึ่งเป็นหัวหน้าส่วนราชการบางคนบางท่านเนี่ยนะครับ บางทีไม่ได้ดูแลประชาชนเท่าที่ควร
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นพอประชาชนเขาเดือดร้อนเนี่ยเขาไปพึ่งราชการไม่ได้เขาจะพึ่งใครครับ
ก็ ก็ไปพึ่งสส
ก็ต้องไปพึ่งสส
ทีนี้สสบอกว่าผมทำให้ไม่ได้
ไปพึ่งถึงสวเนี่ยนะครับด้วยนะฮะ
อ่า ครับ
และสสบอกว่าผมช่วยคุณไม่ได้เพราะว่าถ้าผมไปยุ่งกับราชการผมก็ถูกถอดถอน
มันผิด อ่าถูกถอดถอนอ่า
อ่ามันก็เลยกลายเป็นว่าราษฎรเนี่ยไม่มีที่พึ่ง
ทำงานไม่ได้ ครับ ครับ
ประชาชนไม่มีที่พึ่ง
เอาละครับ อันนี้ก็คือสรุปที่เห็นว่ามันเป็นการแก้รายมาตราที่เป็นปัญหาร่วมกัน
นั่น
แต่ว่า
นั่นเราเสนอไว้อย่างนั้นครับ
นั่นเมื่อก่อนไม่ว่าจะเป็นสีไหนไม่ว่าจะเป็นขั้วไหน จะเห็นร่วมกันว่าจะต้องแก้
ครับ ถูกต้องครับถูกต้อง
แต่มาในครั้งนี้ดูเหมือนว่าแต่ละสีก็
ครับ
ก็จะไม่เห็นร่วมกันเลยในการแก้ แล้วมองว่ารัฐธรรมนูญไม่ใช่เหตุแห่งการสร้างวิกฤตให้กับบ้านเมือง ท่าน ท่านจะมองอย่างไรถ้าถ้ามีการพูดอย่างนั้น
เอ่อ คือคืออย่างนี้ครับไอ้ที่พูดว่ารัฐธรรมนูญไม่ใช่เหตุแห่งการแก้ปัญหาของบ้านเมืองเขาไม่ใช่เพิ่งพูดนะฮะ
อืม
พูดมาก่อนแล้ว
ครับ
พูดมาตั้งแต่ผมทำในครั้งกันนั้นแล้วนะฮะ เพียงแต่ว่าผมได้ชี้แจงให้ทุกคนได้เห็นว่ามันเป็นวิกฤตจากรัฐธรรมนูญฉบับห้าสิบนี้จริงๆนะฮะในที่สุดก็
ครับ
ส่วนใหญ่ก็เห็นแล้ว
อืม
ณเวลานี้ก็คล้อยตามแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นในหกประเด็นที่ผมได้เสนอไปนั้นเนี่ย
ครับ
ท่านนายกอภิสิทธิ์รัฐบาลที่แล้วแก้ไปสองประเด็นแล้วไงฮะ
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะ
ถ้า
มาตราหนึ่งเก้าศูนย์ท่านแก้ไปแล้วในบางส่วน
ใช่ครับ อา
กับที่มาของสสเก้าสิบสามถึงเก้าสิบเจ็ด
ครับ
ท่านก็แก้ไปแล้ว
อือฮึ
นะฮะชัดเจน
ครับ แต่ทีนี้พอมาตอนนี้ถึงจะแก้เป็นรายมาตรา ถ้าคิดว่าจะต้องเดินหน้าแก้เป็นรายมาตรา คิดว่าแต่ละขั้วแต่ละสีฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลฝ่ายการเมืองจะเห็นร่วมกันไหมครับว่าจะต้องแก้เป็นรายมาตรา คิดว่าจะจะเห็นร่วมกันเหมือนครั้งที่ผ่านมาไหมครับ
อย่างนี้นะครับ ผมจะท้าความอีกนิดนึงว่าเมื่อผมเสนอหก
อืม
หกประเด็นไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะเราได้เสนอไว้อีกว่า
ประเด็น
เมื่อเราแก้หกประเด็นรายมาตราจบแล้ว เราควรมีสสรขึ้นมาชุดหนึ่ง
อืม
นะฮะเพื่อพิจารณารัฐธรรมนูญอีกหลายมาตราที่อยู่ในในปีห้าสิบเนี่ย
ก็คือยกร่างขึ้นมาใหม่
ไม่ใช่ยกร่างใหม่ก็คือพิจารณาดูรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกันเนี่ยนะครับว่า
ครับ
อะไรซึ่งดีเนี่ยเก็บไว้อะไรซึ่ง
อือฮึ
มันเป็นประเด็นที่ต้องแก้ไขเราก็แก้ไขเสีย
ครับ
นะครับโดยให้สสรเขาเป็นคนดำเนินการเหตุผลก็คือว่า
ครับ
เราอยากจะให้รัฐธรรมนูญฉบับห้าสิบของเราเนี่ยปีห้าสิบของเราเนี่ยนะครับ มันหนีพ้นจากคำวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากการปฏิวัติรัฐประหาร
อืม
เป็น <coughs> รัฐธรรมนูญที่มาจาก
ครับ
กลุ่มของคมช
ครับ
เราเราอยากให้มันพ้นข้อหาตรงนี้เพราะว่าถ้ากระบวนการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแล้วเนี่ย นะฮะอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยชาวไทย รัฐธรรมนูญต้องมาจากปวงชนชาวไทย
ครับ
เราอยากจะแก้ตรงนี้เราก็เสนอไว้ให้ว่า ให้สสรก็เข้ามาแก้ไข
อือฮึ
ต่อจากประเด็นที่เราเสนอไว้หกประเด็น
อืม ครับ ครับ
การแก้ไขก็คือดูรัฐธรรมนูญทั้งฉบับว่าอะไรดี
อา ครับ
เก็บไปซึ่งของดีเยอะ
ครับ ครับ
อะไรไม่ดีก็แก้เสีย
อืม ๆครับ
มันก็จบนะฮะทีนี้พอมาถึงปัจจุบัน
อา นั้น ใช่ครับข้อเสนอของท่านคือทำอย่างไร
นะฮะ
เริ่มเหมือนอย่างครั้งที่ผ่านมาไหมครับ เริ่มจากแก้เป็นรายมาตรา เมื่อแก้รายมาตราเสร็จแล้ว ก็ให้มีการตั้งสสรขึ้นมาดูว่าอันไหนที่ต้องรักษาไว้ อันไหนทิ้งไป อยากให้เป็นแบบนั้นหรืออย่างไร
และแนวทางที่เราทำไว้เนี่ยเราอยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ทีนี้พอมาถึง รัฐบาลนี้รัฐบาลนี้ก็เดินตามเดินตามก็คือ จะไปไปแก้สองเก้าหนึ่งเพื่อสร้างที่มาของสสรก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็ให้สสรนี่ไปดำเนินการเพราะเป็นนโยบาย
อือฮึ ครับ
ที่ถูกกำหนดไว้นะครับ
ครับ
นี่พอรัฐบาลทำอย่างนี้ผ่านวาระที่หนึ่งแล้วผ่านวาระที่สองแล้ว
อือฮึ
ก็ไปเข้าสู่กระบวนการที่จะโหวตในวาระที่สามต่อซึ่งต้องรอไว้สิบห้าวันก่อนเนี่ยนะครับ
ครับครับ
ก็เกิดประเด็นอย่างที่เราทราบกันเกิดความขัดแย้งเกิดไม่
ใช่ครับ อา ศาลรัฐธรรมนูญก็มีการวินิจฉัยครับ
หาศาลรัฐธรรมนูญก็ตี ตีความแล้วก็วินิจฉัยมีข้อเสนอแนะอะไรต่างๆนานา
ครับ
ทำให้ตรงนี้เกิดติดล็อกขึ้นมาเลย
อืม
ติดล็อกขึ้นมาก็คือเรายังมีกลุ่มที่ที่พิทักษ์รัฐธรรมนูญเนี่ยอยู่ใช่ไหมฮะกลุ่มพิทักษ์รัฐธรรมนูญเขาก็ยังมีความเห็นว่า
ครับ
ไม่อยากให้ไปแตะต้องรัฐธรรมนูญ
อืม
นะฮะมันก็สวนทางกันอยู่
อืม
ในที่สุดมันก็เกิดเหมือนจะเป็นทางตัน
ครับ
นะฮะเหมือนจะเป็นทางตันว่ารัฐบาลจะเลือกทางไหน
ครับ
นะฮะจะไปเลือกทำประชามติก็มีปัญหาอีก
ใช่ครับ
ก็มีทั้งคนค้านด้วยไม่ค้านด้วยอะไรก็แล้วแต่
ครับครับ
นะฮะ มันก็เลยมาถึงประเด็นที่เราจะต้องมาพิจารณากันว่า มันต้องเลือกทางหนึ่งทางใดก่อน
อือฮึ
เพื่อให้รัฐบาลเนี่ยทำงานได้
อืม
และเพื่อให้ข้อขัดแย้ง เดิมที่มันยังฝังอยู่ในความรู้สึกของคนไทยอีกจำนวนมากเนี่ยเรื่องของความไม่เป็นธรรม
ครับ อือฮึ
เรื่องของรัฐธรรมนูญที่ต้องการให้มันเป็นประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็เลยมีแนวคิดว่า มันก็ควรจะต้องไปแก้รายมาตราก่อน
อืม
ในประเด็นที่ผมได้
ครับ
ได้เสนอไว้ได้กำหนดไว้เนี่ยนะครับ
ซึ่งประเด็นที่แก้เป็นรายมาตราดูเหมือนว่าทางพรรคประชาธิปัตย์เองก็เห็นด้วย ในในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ถ้าแก้เป็นรายมาตรา แต่ว่าก็ต้องคุยกันก่อน
ใช่ครับชัดเจนอยู่แล้วว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเห็นด้วย
เขาก็เห็น อะฮะ
ที่เห็นด้วยเพราะอะไรไหมครับ เพราะพรรคประชาธิปัตย์แก้ไปสองประเด็นแล้วไง
อา ใช่ครับ
ถ้าไม่เห็นด้วยจะไม่แก้สองประเด็นนั้นหรอกนะครับนี่ก็คือเห็นด้วยไปแล้ว
อืมครับ ครับ
ทีนี้เมื่อเห็นด้วยไปแล้วเนี่ยไอ้ประเด็นที่เหลืออยู่ผมว่าน่าจะทำเสีย
อืม
นะครับ
แต่ว่าประเด็นที่เหลืออยู่เนี่ยทำอย่างไรถึงจะให้ทั้งประชาธิปัตย์หรือว่าในส่วนของสสเองเนี่ยเห็นด้วยร่วมกันว่าจะต้องแก้ อันนี้คือต้องทำอย่างไรที่จะให้เห็นตรงกันว่าต้องแก้
ก็ต้องต้อง ต้องไปหยิบในหกประเด็นที่ผม
เสนอไปแล้วก่อนหน้านี้
ผมเสนอไปแล้วเนี่ยมาพิจารณานะครับว่าอย่างสองสามเจ็ดเนี่ย
อืม
มันค้างคาใจของคนมาตลอด
อือฮึ อืม
แก้เสียนะครับแล้วก็ทำไป
ครับ ครับ
อาจจะรวมไปถึงมาตราหกสิบแปดที่เป็นการเรื่องของการยุบพรรคก็ไปดูเสียตรงนี้
อืม ครับ
เพื่อไม่ให้มันเกิดกรณีขัดแย้งเพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ยนะฮะ
ครับ แต่ว่าในสองฝั่งรัฐบาลก็ดูเหมือนว่ามีความต้องการที่จะให้มีการแก้เป็นรายมาตรา แต่ว่ามันดูเหมือนว่ามีมีทั้งหมด เก้า ประเด็นนะฮะ แล้วก็ดูจะเป็น แปดสิบเอ็ด มาตรา ก็ดูเหมือนจะจะแก้เกือบทั้งฉบับเหมือนกัน ถ้าแก้แบบนั้นเนี่ย มันจะเกิดความขัดแย้งไหมครับ
ในเก้าประเด็นเนี่ยนะมันเป็นข้อเสนอของท่านเฉลิม
ใช่ครับ
นะครับยังไม่ใช่ความชัดเจนของของ
ของรัฐบาล
ของรัฐบาลนะฮะผมผมก็อ่านเก้าประเด็นของท่านเฉลิมที่เสนอเนี่ยนะครับก็กลับเรียนตรงๆว่า
ครับ
บางบางข้อเนี่ยมันก็ มันเกี่ยวพันเยอะมาตรา
อืม
และบางข้อเนี่ยมันยังเต็มไปด้วยความขัดแย้งอยู่
อ่า ถ้าเกิดหยิบขึ้นมาก็จะขัดแย้งอีกครับ
ผมว่า ฮะผมว่าเราหลีกประเด็นเหล่านี้เสีย
อือฮึ
ก่อนแล้วก็
ครับ
ทำในประเด็นที่มันมันจะได้ประโยชน์กับทุกฝ่าย
อือฮึ
และโดยเฉพาะมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยมันก็ยังไม่เคลียร์
ครับ
ที่แก้ไว้เนี่ยทำให้มันชัดเจนให้ให้รัฐบาลได้ทำงานได้ใครมาเป็นรัฐบาลก็ทำงานได้
อือฮึ อืม ครับ
สองสามเจ็ดทำเสีย
อือฮึ
นะฮะ
ครับ
แล้วก็ประเด็นประเด็นหกประเด็นเนี่ยที่ผมได้เสนอไว้ก็เราก็มาเคลียร์กันเสีย
อืมครับ
นะครับ
ประชาชนที่สนับสนุนรัฐบาลเพื่อไทยก็คือนปชเนี่ยนะครับ ก็บอกว่าถ้าจะแก้ก็มันก็มีหลายมาตรา ถ้าจะแก้เป็นหลายมาตรา ก็จะทำได้ แต่ว่ามาตราหนึ่งนี้ต้องแก้ด้วยเหมือนกันก็คือ สามศูนย์เก้า แต่นี่พอแตะ
ครับ
สามศูนย์เก้า ก็จะเป็นประเด็นว่านี่คือความพยายามในการที่จะล้มล้างผลพวงการทำรัฐประหารนำไปสู่การลบล้างความผิดของอดีตนายกทักษิณ เราควรจะแตะประเด็นพวกนี้ไหมครับ หรือว่าถ้าแตะแล้วจะเป็นปัญหาความขัดแย้งเราก็หยุดไว้ก่อน
ใจผมเนี่ยอยากให้ค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
นะครับเอาประเด็นที่มันพอไปกันได้ก่อน
อืม
แล้วเราก็แก้ซะก่อนจนกว่าเราจะทำความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนเห็นชัดเจนว่ามาตราสามศูนย์เก้าเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่า
อืม
ซึ่งผมเองก็ได้พูดมาหลายครั้งแล้วในเรื่องของมาตราสามศูนย์เก้านะฮะได้ชี้ให้เห็นว่าประเด็นอะไรบ้างประเด็นอะไรบ้าง
ครับ อืม
มันไม่ได้โยงไปถึงการ
อืม
การไป
ครับ
ช่วยท่านนายกทักษิณตามที่เขาได้พูดถึง
ครับ ครับ แต่อย่างไรก็ตามข้อเสนอของท่าน
ครับ
ก็น่าจะเชื่อว่าทำให้ฝ่ายที่ขัดแย้งเห็นตรงกันได้ว่าจะต้องแก้ แล้วค่อยๆไปสู่การเป็นยกร่างเป็นให้สสรเข้ามาดำเนินการ อันนั้นน่าจะทำให้ลดความขัดแย้งไปได้ใช่ไหมครับ
ผมว่าถ้าเราค่อยๆค่อยๆเดินไปนะค่อยๆแก้ไปทีละปมนะครับมันเวลานี้มันถึงทางตันที่เราจะเลือกอย่างหนึ่งอย่างใดก็ก็ยากแล้ว
อืม ครับ ก็แย้งไปหมดครับ
นะฮะเพราะนั้นก็กลุ่มพิทักษ์รัฐธรรมนูญเนี่ยเขาก็ก็พิทักษ์ของเขาอยู่นะฮะเพราะนั้นเนี่ยเราก็เลือกทางที่มันไปกันได้ก่อน
อือฮึ อืม
พอทางไหนไปกันได้ เราก็ดำเนินการไปแล้วเดี๋ยวค่อยๆทำความเข้าใจกันไปเรื่อยๆ
ครับครับ อือฮึ
มันก็แก้ได้ไปเรื่อยๆ
อืมครับ ไม่ต้องไปตั้งธงว่าจะต้องแก้เสร็จภายในปีไหน
นะครับ ไม่จำเป็นครับ
ไปเรื่อยๆนะครับ
ไม่จำเป็นครับ
มาดูคำถามของท่านผู้ชมทางบ้านกันบ้างนะครับ ประชาชนก็ยังคงสงสัยและก็มีการตั้งคำถามอยู่ดี อธิบายให้ประชาชนได้เข้าใจชัดๆอีกทีได้ไหมครับ ว่าแก้รัฐธรรมนูญไปเพื่ออะไรเนี่ย จะจะไม่แก้ได้ไหม
<laughs> มันเป็นคำถามที่โอ้โหมันผมตอบเรื่องนี้เยอะมากและพูดอะไรมากต้องกราบเรียนนี้นะครับว่าเมื่อประเทศเราเข้าสู่กระบวนการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับเราจะต้องยึดหลักของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเอาไว้
ครับ อือฮึ
นะเช่นว่ารัฐธรรมนูญต้องมาจากปวงชนชาวไทย
อือฮึ
หลักการของประชาธิปไตยเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยอำนาจเป็นของประชาชนเราต้องยึดหลักตรงนี้ไว้
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าเราไม่ยึดหลักตรงนี้นะครับเราแก้ปัญหาความขัดแย้งไม่ได้
รัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ก็มาจากปวงชนชาวไทย
ไม่ไม่ใช่ครับที่มาไม่ใช่แต่ว่าไปสุดท้ายไปให้ให้ประชา
อืม ครับ
ให้ไปทำประชามติซึ่งผมยัง
ครับ
ยังไม่อยากพูด
<laughs> เดี๋ยวมันจะยาวไปเวลามีน้อยอ่ะโอเคครับ
ไปอีกว่าประชาเวลาเราก็มีน้อยนะฮะแต่บอกว่าการแก้รัฐธรรมนูญนั่นนะก็คือแก้วิกฤตของความขัดแย้งที่มันเคยมีแต่เดิม
ครับ อืม
ถ้าเราไม่แก้นะครับไม่แก้ อีกฝ่ายหนึ่งและเป็นฝ่ายที่มีคนไม่ใช่น้อยนะครับก็ยังไม่ยอมรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้อยู่นั่นน่ะมันก็จะคาใจกันมาอยู่
อืม ครับ
รอเวลาระเบิดเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นที่คำถามที่ว่าแก้รัฐธรรมนูญและประชาชนได้อะไร
อืม อืม
นะฮะเมื่อแก้รัฐธรรมนูญแล้วนะฮะ ปัญหาที่เราที่มันมีปัญหารัฐบาลเดินไม่ได้เดินไม่ออกทำงานอะไรไม่ได้การไปพัฒนาประเทศมันก็ไป ไปไม่ได้
อืม ปัญหามันอยู่ที่รัฐธรรมนูญหรือปัญหาอยู่ที่นักการเมืองกันแน่ฮะในการ
มันมันรวมกันไงครับมันรวมกันนักการเมืองก็เป็นเรื่องสำคัญในการที่ที่เป็นตัวปัญหาแต่ว่ามันจะโยงอยู่ในตัวในตัวของของกรอบรัฐธรรมนูญก่อน
อืม ครับ อืม ครับ
เราจะต้องเอาหลักของประชาธิปไตยในยึดมั่นเป็นหลักไว้ให้ได้ นะครับ
อืม
แล้วทำรัฐธรรมนูญให้เป็นรัฐธรรมนูญของประชาชน แล้วก็สามหลักของ เสาหลักของประชาธิปไตยก็คือฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายตุลาการนั้นต้องชัดเจนต้องไม่มีอำนาจอะไรมาครอบงำ
ครับ ครับ
นะครับถ้าเรายึดหลักตรงนี้เอาไว้ได้เนี่ย ผมว่า เราค่อยๆทำความเข้าใจกันไปทีละนิด
อืม ครับ ครับ
เราเดินได้ครับเราเดินได้
ครับประชาชนหลายท่านเองก็ก็เห็นด้วย แล้วก็ยังมองว่ารัฐธรรมนูญนี่แหละเป็นปมแห่งความขัดแย้งของประเทศก็อยากให้แก้ก็มีนะครับ
ครับ
มีคำถามมาจากคุณเอกกทมนะครับ บอกว่าความสมานความสมานฉันท์ที่เกิดขึ้น สวสายเลือกตั้งกับสวสรรหาเนี่ยก็ยังไม่เห็นสมานฉันท์กันเลยในสภาสูงจะทำอย่างไร
ก็ก็มันอย่างนี้แหละครับคือที่มาเนี่ยมันทำให้เกิดความไม่สมานฉันท์
อืม
สวเลือกตั้งมาจากประชาชนทั้งประเทศ
ครับ
มันสู่กระบวนการประชาธิปไตยส่วนสวสรรหามาจากคนเลือกเพียงเจ็ดคน
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วเขาบอกว่าเขาคือผู้แทนปวงชนชาวไทยมันก็มีคำถามอีกว่า ผู้แทนปวงชนชาวไทยชาวไทยเลือกหรือเปล่า
อืม
มันเลือกจากคนเจ็ดคน
ครับ
มันก็เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยไม่เต็มปากไงฮะ
อืมครับ
แต่พอเราเป็นสวเนี่ยใช่เราถือว่าเราเป็น ทีมงานของรัฐสภาแต่มันก็พูดกันไม่ได้เต็มที่ทำให้
อืม
ความยอมรับในเรื่องของกระบวนการปกครองระบอบประชาธิปไตยมันอ่อนลงไป
ครับ อืม ครับ แต่ก็ความคิดของอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยหรือคัดค้านกับการแก้รัฐธรรมนูญก็บอกว่าการที่จะแก้รัฐธรรมนูญก็อย่าทำให้กลไกของฝ่ายการเมืองเนี่ยเข้าไปมีอำนาจเกินไปในส่วนของการบริหาร กลไกของการเมืองก็เข้าไป ควบคุมสภาอยู่ดี เพราะงั้นเนี่ยอันนี้คือจะเป็นปัญหาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะรักษารัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ไว้ที่มีการถ่วงดุลมีองค์กรอิสระมากมายในการดำเนินการเรื่องนี้
มัน มันไม่ใช่ทวงดุลจากตัวรัฐธรรมนูญหรอกครับต้องให้ผมเวลาเยอะๆหน่อยจะได้พูด
<laughs> ใช่ ครับ
<laughs> พวกนี้ผมถึงบอกไงว่าสามหลักนะฮะ
อืม
ของการปกครองระบอบประชาธิปไตยหรือหลักของประชาธิปสามหลักของประชาธิปไตยบ้านเราเนี่ย
ครับ อืม
คือฝ่าย นิติบัญญัติ
อืม
ฝ่ายบริหารฝ่ายตุลาการ
ครับ
ต้องอย่าให้ใครมา ทำลายเสาเสาหลักอันนี้
อือฮึ
ต้องอย่าให้อำนาจสามฝ่ายนี้หนึ่งไม่ให้ก้าวก่ายกัน
อืม
สองไม่ให้มีใครมาก้าวก่ายสามให้สามหลักนี้เขาคัดค้านกันเอง
อืม
เขาทำงานแล้วเขามันจะคานกันไปอยู่ในตัว
ครับครับ
ถ้าเราเน้นตรงนี้อยู่ได้นะยึดหลักอย่าให้ใครเข้ามามา
อือฮึ
ทำลายในสามหลักนี้
อืม
เราเดินได้ครับ
ครับ ข้อเสนอของท่านเองได้ได้เสนอหรือได้ส่งต่อไปยังรัฐบาลหรือยังครับว่าถ้าจะแก้แก้รัฐธรรมนูญโดยโดยลดความขัดแย้งเนี่ยก็ควรจะเริ่มแบบนี้อย่างที่ท่านว่ารายมาตราไปก่อนแล้วค่อยสู่การให้มีสสร
ผมได้เสนอมาตั้งแต่ต้นแล้ว
อ่าฮะ
และก็รัฐบาลปัจจุบันนี้นะครับท่านคงจำได้ที่มีข่าวทางสื่อ
ครับ ครับ
นะได้เชิญผู้เกี่ยวข้องมีผมมีนักวิชาการนะฮะมีทั้งอาจารย์สมบัติมีทั้งอาจารย์โคทม
อืม อ๋อ ครับ ใช่ครับ
นะฮะมีผมซึ่งเป็นตัวแทนเนี่ยไปคุยกัน
ครับ ครับ
เราก็ได้ให้แนวทางกับรัฐบาลไปว่า
อืม ครับ
หลีกเลี่ยงการขัดแย้งค่อยๆเดินไปทีละสเต็ป
อือฮึ
แล้วก็เป็นไปได้ให้แก้รายมาตราก่อน
อืมครับ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้รัฐบาลก็ยังไม่มั่นใจก็เลยต้องส่งไปให้สถาบันการศึกษาวิเคราะห์ใช้เวลาอีกประมาณ สามสี่ เดือนนะฮะ คงอาจจะได้คำตอบจากรัฐบาลนับจากนี้ ก็ ก็ไม่เป็นไร ยังให้ ให้ศึกษาไปเรื่อยๆ ดีกว่าที่ต้องเร่งรีบในการนำไปสู่ความขัดแย้งเพิ่มเติมอีกเหมือนกันนะฮะ
ก็เป็นเรื่องดีครับ เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนในการที่จะต้องศึกษาให้
นะฮะ
ให้ เกิดกระบวนการเห็นพ้องให้มัน
ครับมากขึ้นครับเวลาหมดแล้วครับขอบคุณท่านมากที่ร่วมรายการอันนี้เป็น
มากยิ่งขึ้นนะครับ ครับครับ
คำถามฝากไปด้วยเลยนะฮะเผื่อจะได้ดู
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณท่านมากครับที่ร่วมรายการสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาละครับอันนี้คือทั้งหมดของรายการฟันธงคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมท่านดิเรกถึงฝั่งผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ